Back to where we started out.
สวัสดีผู้จัดการทีม FIFA Online สี่ ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในช่อง I am People และคลิปนี้เป็นการรีวิว D.beckham ปี BTB บวกห้าครับผม ก็เป็นคิวของ D.beckham ปี BTB บวกห้าสักทีนะครับ หลังจากที่ได้รีวิว D.beckham ปีแคปบวกห้าไปในคลิปล่าสุดนะครับ
Okay.
ก็อย่างแรกมาดูหน้าตาของ D.beckham ปีนี้กันเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับปี BTB บวกห้า เพิ่มเติมก็คือทรงผมอันหล่อเหลาของเขานั่นเองนะครับซึ่งทรงผมนี้ก็จะเป็นช่วงที่เขาเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็เป็นทรงที่หล่อเหลาเอาการนะครับแหมหล่อเฉียบปัดข้างนะครับ ซึ่งปีนี้นะครับเป็น D.beckham ที่ยังไม่มีรอยสักนะครับ ก็น่าจะสมจริงตามความเป็นจริงนะครับ เพราะว่า D.beckham ปีนั้นเนี่ยเขาใส่แขนยาว แล้วก็น่าจะยังไม่ได้สักรอยสักเยอะขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าปีนี้ก็ไม่ได้มีรอยสักมาให้นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับร่างหน้าตาแล้วก็รอยสักของ
Okay.
D.beckham ไปดู stat ในเกมกันสักเล็กน้อยครับไปก่อนอื่นก็เข้ามาดูค่าพลังแล้วก็ข้อมูลเบื้องต้นของ D.beckham ปี BTB บวกห้าที่ใช้ในการรีวิวครั้งนี้กันก่อนนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่โบ๊ทนะครับที่ให้ ไอ ดี มารีวิวในครั้งนี้นะครับ รวมถึงเบ็คแฮมคลิปที่แล้วด้วยก็เป็น ไอ ดี ของพี่โบ๊ทเช่นกันนะครับ แต่ว่าลืมพูดในคลิปนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณที่ให้ยืม D.beckham มารีวิวนะครับก็มาดูอย่างแรกกันเลยนะครับ team color ที่ใช้ในการรีวิวครั้งนี้นะครับก็เป็น team color เรอัลมาดริดนะครับผมมีบวก stat ทั้งหมดเนี่ยบวกสามแล้วก็อ่านเกมบวกสามแล้วก็เลี้ยงบอลบวกสามนะครับแล้วก็มีบวก silver หรือว่าบวก full team บวกห้าเนี่ยอีกสอง stat นะครับก็เข้ามาดู stat ข้างในกันนะครับ D.beckham นะครับปีนี้มี เอฟ พี อยู่ที่ ยี่สิบสาม นะครับก็ไม่ได้เยอะนะครับสำหรับ D.beckham มีส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นะครับน้ำหนัก เจ็ดสิบสี่ มาตรฐานแล้วก็ขวา ห้า ซ้าย สี่ นะครับปกติครับเป็นนักเตะที่อยู่ในระดับกลางๆนะครับไม่ได้หนาแล้วก็ไม่ได้บางจนเกินไปอ่ามาดูทางด้านขวาครับค่าพลังของปีนี้ก็จะเป็นค่าพลังที่ให้มาค่อนข้างที่จะสูงนะครับก็มีความเร็วนะครับที่เยอะกว่าปีอื่นๆถ้าไม่นับไอคอนนะครับแล้วก็มีค่าพลังการยิงไกลเนี่ยที่เยอะนะครับในตำแหน่งก็เยอะเช่นกันและจุดเด่นแน่นอนครับของ D.beckham ทุกปีนะครับก็คือเรื่องการเปิดบอลส่งบอลแล้วก็ยิงฟรีคิกนะครับแล้วก็ในส่วนปีนี้ก็จะมีความคล่องตัวเพิ่มขึ้นมานะครับเกือบสีแดงเนี่ยใช่ไหมแล้วก็มีพวกความอึดความดุดันนะครับที่เยอะซึ่ง D.beckham ปี BTB เนี่ยถ้าเกิดเราไปเปรียบเทียบกับปีอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นปีที่มี stat เยอะที่สุดรองมาจากปีไอคอนนะครับแล้วก็สิ่งที่ไม่เหมือนกับไอคอนอย่างหนึ่งก็คือเรื่องพลังแฝงนะครับอ่าเดี๋ยวจะไปเปรียบเทียบดูพลังแฝงของ D.beckham นะครับพลังแฝงที่หายไปของ D.beckham จากตำนานนะครับจะมีอยู่สองอย่างที่หายไปก็คือเป็นอ่าสามารถส่งบอลได้ดีกับสร้างโอกาสให้เพื่อนได้ดีนะครับอาจจะมีเห็นผลในเรื่องของการเล่น manager นะครับแต่ว่าไอสามารถส่งบอลได้ดีเนี่ยผมว่าไม่ค่อยมีปัญหาสำหรับ D.beckham อยู่แล้วนะครับก็ข้อมูลเบื้องต้นประมาณนี้ครับไปดูกันในเกมดีกว่านะครับว่า D.beckham เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับไป โอเคครับเข้ามาในเกมและเรื่องแรกที่จะมาพูดกันก็คือเรื่องความเร็วแล้วก็การหาช่องและการหาตำแหน่งในเกมรุกของเดวิดเบ็คแฮมปี BTB บวกห้าก็สำหรับเบ็คแฮมปีนี้เนี่ยในเรื่องของความเร็วนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง speed ต้นนะครับที่ค่อนข้างที่จะออกตัวเร็วนะครับแล้วก็ในความเร็วในตอนปลายเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ดีเท่ากองกลางที่เป็นสายความเร็วแต่ต้นนะครับเพราะว่าเดวิดเบ็คแฮมเนี่ยไม่ได้มีความเร็วเป็นจุดเด่นของเขานะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยก็ทำออกมาได้ดีกว่าเบ็คแฮมปีอื่นๆนะครับที่ไม่ใช่ไอคอนนะครับส่วนในเรื่องการหาช่องนะครับการหาตำแหน่งในเกมรุกเนี่ยปีนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการเล่นเกมสวนกลับนะครับเบ็คแฮมเนี่ยจะเป็นตัวที่วิ่งกับตำแหน่งของตัวเองเนี่ยได้เร็วมากๆนะครับอ่าจะอยู่ในตำแหน่งที่คอยที่จะเปิดบอลให้กับกองหน้าวิ่งเข้ามาชาร์จในกรอบเขตโทษนะครับก็เป็นสิ่งที่ชอบมากๆนะครับในเรื่องการหาช่องแล้วก็หาตำแหน่งในเกมรุกเนี่ยมักจะอยู่ในจุดที่เราเนี่ยต้องการให้เบ็คแฮมอยู่เสมอนะครับก็ขอให้คะแนนในเรื่องความเร็วแล้วก็การหาช่องในเกมรุกอยู่ที่เจ็ดเต็มสิบละกันนะครับต่อมาก็เป็นเรื่องของการยิงประตูนะครับหรือว่าการจบสกอร์ของเดวิดเบ็คแฮมปีนี้นะครับซึ่งแน่นอนครับจุดเด่นของเดวิดเบ็คแฮมปีนี้ก็คือการยิงไกลนะครับผม ยิงโค้งๆนะครับนอกกรอบเขตโทษนะครับซึ่งปีนี้ก็ทำออกมาค่อนข้างที่จะ ไม่ถูกจริตผมเท่าไหร่นะครับด้วยค่าพลังที่มันให้มาเยอะเราก็เกิดการคาดหวังว่าเบ็คแฮมปีนี้จะยิงแบบโกงจ๋าๆใช่ไหมครับแต่ในการเล่นนะครับด้วย เอ ไอ ของเบ็คแฮมปีนี้เนี่ยจะเป็น เอ ไอ ที่ค่อนข้างจะเป็นตัวที่สร้างสรรค์เกมมากกว่าตัวจบสกอร์หรือว่ารอยิงนะครับเบ็คแฮมเนี่ยถ้าเกิดเราเล่นอยู่ใน อาร์ เอ็ม หรือว่ากองกลางทางขวาเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะออกไปทางขวามากๆแล้วก็รอเปิดบอลนะครับจังหวะในการยิงเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยครับแล้วก็ในเรื่องการปั่นแล้วกันนะครับการปั่นเท้าซ้ายเท้าขวาเนี่ยหวังผลได้มากกว่าการยิงเต็มข้อนะครับเพราะว่าพลังการยิงเนี่ยมาค่อนข้างที่จะเยอะแต่แบ็คแฮมเป็นตัวที่ยิงไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะขัดใจเล็กน้อยนะครับรู้สึกผิดหวังนะครับและตำแหน่งที่อยากให้แบ็คแฮมไปยิงนะครับผมก็แน่นอนครับควรจะเป็นกองกลางตัวรุกตรงกลางแล้วก็ทางซ้ายนะครับถ้าเกิดอยากเล่นแบ็คแฮมให้มีจังหวะการยิงเยอะๆนะครับต่อมาก็พูดเรื่องยิงฟรีคิกนะครับฟรีคิกของแบ็คแฮมปีนี้ก็แน่นอนครับเป็นปีที่ยิงค่อนข้างที่จะโหดอยู่แล้วนะครับในทุกๆปีปีนี้ก็เช่นกันนะครับแต่ว่าในไฮไลท์เนี่ยก็จะมีเช่นแบบว่า ผู้รักษาประตูเนี่ยเขา on goal นะครับฝั่งนู้นเขาจะแบบเดินมาปัดตลอดเลยก็ตามประตูเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะน้อยในเรื่องฟรีคิกนะครับต่อมาก็ขอให้คะแนนการยิงประตูของแบ็คแฮมปีนี้นะครับอยู่ที่เจ็ดเต็มสิบละกันนะครับต่อมาก็เป็นเรื่องการส่งบอลการเปิดบอลของเดวิดเบ็คแฮมปีนี้กันนะครับก็ทำออกมาให้ไม่ผิดหวังเช่นเคยครับสำหรับเดวิดเบ็คแฮมเป็นตัวที่เปิดบอลนะครับแทงทะลุช่องเนี่ยมีลุ้นทุกลูกนะครับไม่ว่าจะเป็นเท้าซ้ายหรือเท้าขวาเนี่ย ถ้าเกิดกดเปิดเข้าไปมีกองหน้าตัวแจ่มๆคอยจบสกอร์หรือคอยมงอยู่เนี่ยสามารถเป็นประตูได้ง่ายมากๆนะครับสำหรับเดวิดเบ็คแฮม ก็จุดที่มันไม่เหมือนปีอื่นๆของเดวิดเดวิดเบ็คแฮมปีนี้อย่างที่เคยพูดไปนะครับก็คือเรื่องพลังแฝงนะครับที่หายไปอย่างสองอย่างนะครับคือ playmaker แล้วก็การส่งบอลได้ดีนะครับซึ่งมีความแตกต่างอย่างไรบ้างนะครับความรู้สึกส่วนตัวของผมรู้สึกว่าปีนี้เดวิดเบ็คแฮมปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เปิดบอลเนี่ยไม่ค่อยจะแรงนะครับแต่ว่าบอลเนี่ยจะโค้งย้อยๆกองหลังฝั่งนู้นเนี่ยค่อนข้างจะเอ๋อนะครับและทำให้กองหลังฝั่งนู้นเนี่ยเอ๋อแล้วก็ บอลย้อยเข้าหัวนักเตะฝั่งเราไปนะครับส่วนในเรื่องของการเตะมุมนะครับเป็นสิ่งที่ว้าวมากนะครับผมก็ลองกดเต็มหลอดไปมั่วๆนะครับมันเข้าหัวหลายลูกมากครับในเรื่องของการเตะมุมนะก็ให้ทุกคนถ้าเกิดใครได้ลองซื้อแล้วก็หรือมีอยู่ในทีมเนี่ยในลูกเตะมุมเนี่ยกดเต็มหลอดยัดเข้าไปเนี่ยมีโอกาสเป็นประตูสูงมากๆครับในเรื่องการเปิดบอลนะก็แน่นอนครับขอให้คะแนนการเปิดบอลอยู่ที่สิบเต็มสิบแน่นอนครับสำหรับเดวิดเบ็คแฮมไม่มีข้อที่จะติใดๆนะครับต่อมาก็เป็นเรื่องความคล่องตัวแล้วก็การควบคุมบอลของเดวิดเบ็คแฮมปีนี้นะครับก็เดวิดเบ็คแฮมปีนี้เป็นตัวที่หันหน้าหันหลังเนี่ยในระดับปานกลางนะครับไม่ได้เร็วมากแล้วก็การออก skill เนี่ยค่อนข้างที่จะบอลห่างตัวเล็กน้อยนะครับ อ่าแต่ว่าในการ control ด้วยอันตล็อกซ้ายขวาเนี่ยแม้ถ้าไม่กดท่าเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้เป็นตัวที่อึดอาดมากนะครับแต่ว่าการกด skill เนี่ยบอลจะห่างตัวเล็กน้อยนะครับการวิ่งไปกับบอลก็ดีเช่นกันนะครับไม่ได้แย่นะครับก็ขอให้คะแนนอยู่ที่กลางๆนะครับก็คือหกเต็มสิบละกันนะครับดีขึ้นมากว่าปกตินิดหน่อยนะครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องของเกมรับหรือว่าการป้องกันของเดวิดเบ็คแฮมปีนี้กันนะครับสำหรับเกมรับนะครับเดวิดเบ็คแฮมปีนี้เป็นตัวที่ขึ้นสุดลงสุดนะครับผมลงไปช่วยเกมรับเนี่ยยันกรอบเขตโทษเลยนะครับแล้วก็จะเป็นตัวที่คอยรอรับบอลจากแนวหลังขึ้นสู่แนวรุกนะครับเป็นตัวที่เชื่อมเกมได้ดีมากๆแล้วก็ความอึดที่ให้มาเนี่ยเดวิดเบ็คแฮมเนี่ยเป็นตัวที่เล่นอึดความอึดเนี่ยจะหมดที่ประมาณนาทีที่แปดสิบเนี่ยก็เริ่มหมดแรงแล้วครับก็ถือว่าชอบนะครับในเรื่องเกมรับเนี่ยก็ขอให้คะแนนอยู่ที่สักหกเต็มสิบละกันนะต่อมาก็เรื่องความแข็งแกร่งครับสำหรับเดวิดเบ็คแฮมปีนี้ก็ทำออกมาได้เหมือนเดิมครับก็คือเป็นตัวที่ไม่สามารถที่จะเบียดได้นะครับเป็นตัวที่ไม่ควรจะเอาไปเบียดนะครับอาจจะมีบางลูกที่เบียดสู้บ้างกระแทกคืนไปบ้างนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยเป็นตัวที่เบียดไม่ได้แน่นอนครับก็ขอให้คะแนนอยู่ที่สักสองเต็มสิบละกันนะครับเพราะว่าอาจจะมีลูกแบบปาฏิหาริย์แบบเราใส่กระทิงเข้าไปเนี่ยเพื่อที่จะช่วยให้เบ็คแฮมเนี่ยมีโอกาสที่จะเบียดสู้ได้บ้างนะมาสรุปกันสักเล็กน้อยครับสำหรับเดวิดเบ็คแฮมปี BTB บวกห้านะครับผมข้อดีก็คือเป็นตัวที่ อยู่ในตำแหน่งที่เปิดบอลได้ดีนะครับผมแล้วก็เป็นตัวที่ขึ้นสุดลงสุดนะครับผมความอึดเนี่ยอยู่ได้จนเกือบจบเกมนะครับข้อเสียอาจจะเป็นเรื่องการหาตำแหน่งในการยิงนะครับผมแล้วก็การยิงที่ไม่หลากหลายนะครับเพราะว่าปีนี้รู้สึกว่าจะยิงได้แค่ลูกปั่นนะครับที่ไว้ใจได้แล้วก็การหาตำแหน่งการยิงเนี่ยควรจะไปเล่นฝั่งซ้ายหรือไม่ก็ตรงกลางนะครับแต่ว่าตำแหน่งที่เขาถนัดก็คือทางขวาเนี่ยอาจจะไม่เหมาะในการยิงนะครับ แล้วก็เรื่องความแข็งแกร่งนะครับที่บอบบางซะเหลือเกินนะครับแล้วก็ความคล่องตัวที่ไม่ได้คล่องมากแต่ว่าก็ยังเล่นได้นะครับก็ประมาณนี้สำหรับ D.beckham ปี BTB บวกห้านะก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ดูจนมาถึงตอนนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่าอยากดูตัวไหนอยากให้รีวิวตัวไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์คอมเมนต์กันเยอะๆนะครับอยากคุยกับท่านผู้ชมทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ